ต้มหม้อปลาร้าปลาดุกครับผม บรรยากาศ มีผู้เฒ่านั่งเฝ้ากองไฟพร้อม น้ำเดือดแล้วก็เทใส่ โอ้โหว่าสิดิ้นบ่ดิ้นโอ้ดิ้น ต้มหม้อปลาร้าแซ่บๆหอมๆ ยังบ่ทันใส่ปลาร้าเด้ใส่แต่ปลาก่อน เดี๋ยว ให้ปลาสุกจักหน่อยค่อยหยอดปลาร้า ตามด้วยผงชูรส รสดี ตามใจชอบ แล้วก็น้ำปลาพริกป่นเนาะเนาะ ซดดีๆเอาฮ้อนโก้ ข้าวแลงครับข้าวแลง อาหารอันโอชะ กินแล้วแข็งแรงมี สุดยอด ไม่มีที่อื่นอร่อยอีกต่อไป ระดับนี้แล้ว ความแซ่บ บอกไผบ่ถืกครับ เฮ็ดเองแซ่บเอง เพราะว่าคัดสรร จากธรรมชาติปลานี่ก็เป็นปลาย้ำ น้ำมากแล้วปลาดุกอย่างดีครับผม บรรยากาศการดังไฟโอ้ สุดยอดครับ จวด